น้องเขาเป็นไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวดูดิดูดิพี่พอดเก็บเด็กมาเลี้ยงเหรอครับ เปิดน้ำอาบน้ำเลยโอ้โหเป็นน้องฝาแฝดด้วยนะครับ
ไป กินข้าว ก็ใหญ่
โอ้โหพี่พอดอะไรนะน่า Lightning McQueen หรือเปล่า โอ้โหมีรถอะไรด้วยมีรถเต่าสีแดงด้วยเหรอครับโอ้โหรถซิ่งรถซิ่ง
RS DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
โอ้โหพี่เฟียสพี่เฟียสไปไหนครับ เอาเดี๋ยวไม่รอหมาเลยไปไหนอะ ไหนเฮียโฟกอยู่ไหนนะ โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย ในถ้ำมันติดอะไรกันเนี่ย
ประตูหนึ่งระเบิด
ได้ไหมเข้าไปได้เปล่า เอาพี่เฟียสเดี๋ยวก่อนรอมาก่อนโอ้โหทางเล็กมากเอ้ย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 เข้าไปไม่ได้เลย เอ้ยลงไปในท่อแล้วเฟียสพอน นี่นะครับท่อนี้มาเข้าไปไม่ได้เลยเฟียสลงมาแล้ว
มันแรงมากอ่ะ
โอ้
มันแรงอ่ะ
โห
เขา เจ็บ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  ไปทางนี้กันเฟียสไป
อันนี้มันจะทำยังไงเนี่ยต้องมุดเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหโอ้โห พี่พอสมุดทันไหมอ่ะเอาเฟียสเฟียสขึ้นไปเลย มาม่าน่าจะขึ้นไม่ได้แน่ๆเลยนะเฟียสอ่ะแล้วเจอกันข้างบนนะคะพี่เฟียส โอ้โห ไปไป มาพี่เฟียสเดี๋ยวเรามาระบายสีกันนะคะ โอ้โหพี่เฟียสได้กระดาษอะไรมา อ๋อนี่ Lightning McQueen แล้วนี่อะไร โพลี่หรออ๋อมี Lightning McQueen ทั้งสองตัวเลยอ่ะเดี๋ยวเฟียสระบายเลยนะคะ มาพี่พอมาช่วยกันระบายสีเร็วนี่ไงพี่เฟียสเอามาให้พอแล้วครับ พี่พอส น้องเขาเป็นไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวดูดิดูดิพี่พอสเก็บเด็กมาเลี้ยงเหรอครับ น้องเขาเป็นอะไรอ่ะอุ้ยเป็นน้องผู้หญิงด้วย เดี๋ยวเราต้องพาน้องไปอาบน้ำไหมครับ ป้าเดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำก่อนทำไมตัวมอมแมมอย่างนี้เนี่ย
มันไม่มี
นี่ไงมาม่าเห็นแล้วที่ล้างจานพาน้องอาบน้ำได้เลยนะครับ
มันไม่
เปิดน้ำอาบน้ำเลยโอ้โหเป็นน้องฝาแฝดด้วยนะครับ นี่นั่งด้วยกันเลยน้องฝาแฝดอุ้ย น่ากลัวจังเลย
ไม่รู้
<laughs> โอ้มีอีกคนนึงแล้วอะเป็นน้องแฝดสามเลยเหรอ โอ้โหมีหลายคนเลยอะพี่พอจะเลี้ยงไหวไหมครับ โอ้อาบน้ำเสร็จแล้วอะไปไหนต่อดีนะ
ไปกินข้าว
พาน้องไปกินข้าวอะเอาน้องนั่งเก้าอี้เลยครับ น้องนั่งเก้าอี้ตรงนี้นะ แล้วอีกคนนึงนั่งตรงนี้ เอาน้องนั่งดีๆอีกคนนึงนั่งตรงนี้นะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวไปเอาอาหารให้น้องกินกันนะโอ้นี่เหรออาหารของน้องมีอะไรบ้างมีไอติมเอาไอติมไปให้น้องป่ะ เอาอะไรอีกมีอะไรอีกอ่ะ
เก็ตบอก
กินได้อยู่นะเอาพี่เฟียสไปเสิร์ฟให้น้องหน่อยน้องแฝดสามของเฟียสน่ะไปเดินมาเลยอะครับ เอาทำไมน้องนอนอย่างเงี้ยล่ะ เดี๋ยวพาน้องนั่งดีๆก่อนนะครับ
ก็ใหญ่
โอ้น้องพุงใหญ่น้องอ้วนแล้วใช่ไหม
มาไป อะไรอ่ะ
โอ้อันนั้นมันคือไข่สีน้ำตาลมันคือไข่พะโล้หรือเปล่า มันจะหวานๆหน่อยนะไข่พะโล้อ่ะ
ใหญ่แล้ว
ฮะพุงใหญ่แล้วเหรอโอ้โหแปลว่าน้องกินอิ่มแล้ว โอ้พี่พอทำอะไรมาให้น้องกินอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะ
มา
แตงโมเหรอ
ตัวนี้ปากแดง
ตัวนี้ปากสีเหลืองไม่ใช่ปากแดงสงสัยน้องกินฟักทองมากเกินไปน้องเลยปากสีเหลืองเลยเห็นปะ
อ๋อ มัน โดนชุดอันนี้
โอ้โหพี่พอสอะไรนะน่า Lightning McQueen หรือเปล่า
ก็ดูไหมรถอะไร
โอ้โหมีรถอะไรด้วยมีรถเต่าสีแดงด้วยเหรอครับโอ้โหรถซิ่งรถซิ่ง ว้าวโอ้พี่พอสหมาเห็นตัวอะไรอยู่ในนี้ครับ นี่ไงมีของเล่นเต็มเลย ว้าว
มาโรบอท
นี่ไงนี่ไงมีหลายตัวเลย
ต้อง
เอ้ารถคว่ำซะงั้น <laughs> นี่พี่โฟกบอกมามีสะพานสูงด้วยนะ เราเอามาต่อกันดูดิครับ ได้หรือเปล่า มาแล้วนะครับรถไฟเตรียมพร้อมไปแล้วนะครับนี่ ไปเลย <laughs> รางขาดเหรอรางหลุดเหรอ